ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนราชานุบาล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขตหนึ่ง โรงเรียนราชานุบาลจัดการเรียนการสอนแบ่งเป็นสองระดับคือ ระดับปฐมวัยและระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คน ผู้บริหารโรงเรียนนางมนตราฟักมงคล ผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียนนางฐานันตายอด นายปิยวัฒน์ทิปิยสกุล และนายสุวรรณนนปินะ วิสัยทัศน์ โรงเรียนราชานุบาลมุ่งจัดการศึกษาให้มีคุณภาพเทียบเคียงมาตรฐานสากล นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เชิดชูภูมิปัญญา สืบสานประเพณีถิ่นน่าน ภายใต้การบริหารด้วยระบบคุณภาพแบบมีส่วนร่วม การดำเนินงานโรงเรียนสวย ภูมิทัศน์สดใส ลดใช้พลังงาน จัดการขยะและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของโรงเรียนราชานุบาล ครอบคลุมการทำงาน หก ประเด็นดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง นโยบายการบริหารจัดการและการดำเนินงาน โรงเรียนราชานุบาลจัดระบบและบริหารจัดการด้านอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ และภาวะโลกร้อนอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล จัดหลักสูตร กระบวนการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรด้านอนุรักษ์พลังงานสิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ และภาวะโลกร้อน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ ความเข้าใจ มีจิตสำนึก มีทักษะชีวิตในการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม รับผิดชอบต่อสังคม ส่งเสริมครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนมีส่วนร่วม เป็นเครือข่ายประหยัดพลังงาน สิ่งแวดล้อม ทรัพยากรธรรมชาติ และภาวะโลกร้อน ส่งเสริมครู บุคลากร นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการจัดภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมให้สวยงาม สะอาด ปลอดภัย และให้ความร่วมมือในการกำจัดขยะมูลฝอย และคัดแยกขยะก่อนทิ้ง ส่วนที่สอง กระบวนการส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจในการสร้างวินัยในการดำเนินงาน โรงเรียนราชานุบาลได้ดำเนินการส่งเสริมความรู้ ความเข้าใจ และการสร้างวินัยกระบวนการพัฒนาดังนี้ สองจุดหนึ่ง ด้านการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ โรงเรียนราชานุบาลได้เชิญวิทยากรจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มาให้ความรู้เรื่องการใช้พลังงานไฟฟ้า แบบประหยัดและปลอดภัย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในงานเปิดบ้านคุณธรรมที่โรงเรียน ให้แก่คณะครู บุคลากรและนักเรียน และได้เชิญวิทยากรจากพลังงานจังหวัดน่าน ให้ความรู้เรื่องการคัดแยกขยะก่อนทิ้งให้แก่คณะครู บุคลากรและนักเรียน แต่งตั้งคณะครูเพื่อรับผิดชอบการดำเนินงาน และการสร้างวินัยในการใช้พลังงานไฟฟ้า การคัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถังขยะ ให้นักเรียนในโรงเรียน และแต่งตั้งนักเรียนแกนนำชุมชนห้องเรียนสีเขียว ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าในห้องเรียนชั้นละสองคน เพื่อทำหน้าที่ดูแล และคอยปิดเปิดอุปกรณ์ในห้องเรียน ขณะที่ไม่มีคนอยู่ในห้องเรียน ห้องเรียนพิเศษ สองจุดสอง ด้านการสร้างวินัย หนึ่ง การจัดการขยะ โรงเรียนได้จัดกิจกรรม หนึ่งวันทำความดี เขตสีที่รับผิดชอบ โดยให้สภานักเรียนให้ความรู้เรื่องการจัดการขยะ การแยกขยะก่อนทิ้ง และนำนักเรียนช่วยกันเก็บขยะในโรงเรียน ตอนพักกลางวันเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทุกวัน จัดตั้งถังขยะทางขึ้นอาคารเรียนจำนวนหนึ่งชุด โรงเรียนได้จัดตั้งธนาคารขยะ ดำเนินงานโดยครูธวัชชัยตนภู และคณะกรรมการสภานักเรียน รับซื้อกระดาษกล่องนม ขวดน้ำพลาสติก จากนักเรียนแล้วนำไปจำหน่ายให้พ่อค้าแม่ค้า ขอความร่วมมือให้นักเรียนไม่นำขยะภายนอกโรงเรียน เข้ามาในบริเวณโรงเรียน คัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถังทุกครั้ง กำกับและติดตามโดยคณะสภานักเรียน สอง การจัดการไฟฟ้า โรงเรียนราชานุบาลได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ในการสร้างอาคารห้องเรียนสีเขียว ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ภายใต้กลยุทธ์ด้านการจัดการด้านการไฟฟ้า กลยุทธ์ สาม อ ได้แก่ อ อาคาร อ อุปกรณ์ อ อุปนิสัย ประหยัดพลังงาน โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ การปลูกฝังทัศนคติการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ รู้คุณค่า และรักษาสิ่งแวดล้อม โดยจะสนับสนุนวิทยากรให้ความรู้ วัสดุ อุปกรณ์ และงบประมาณในการจัดกิจกรรม และได้แต่งตั้งครูห้องเรียนสีเขียว ให้ความรู้ และสร้างความตระหนัก เรื่องไฟฟ้าตอนพักกลางวัน เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ณ ห้องเรียนสีเขียว โดยครูปวีสุดาศรีเมืองวรโชติ ครูธวัชชัยตนภู และครูกิตติการมงคลวิสุทธิ์ ตั้งกฎระเบียบการเปิดปิดอุปกรณ์ไฟฟ้า รณรงค์ให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ช่วยกันปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าเมื่อหยุดใช้งาน และก่อนกลับบ้าน ให้ทุกคนถอดปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าให้เรียบร้อย โดยจะมีการตรวจสอบติดตามโดยนักเรียนชุมนุมห้องเรียนสีเขียว จัดติดสติกเกอร์ที่อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอาคารเรียน รณรงค์และสร้างจิตสำนึก กระตุ้นให้นักเรียนห้องเรียน เอ็ม อี พี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ช่วยกันประหยัดพลังงานไฟฟ้า เพราะเป็นห้องเรียน เอ็ม อี พี มีการใช้เครื่องปรับอากาศในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานไฟฟ้ามากที่สุด ส่วนที่ สาม กระบวนการส่งเสริมและการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย โรงเรียนราชานุบาลได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ในการสร้างห้องเรียนสีเขียว ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ การปลูกฝังทัศนคติการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ รู้คุณค่าและรักษาสิ่งแวดล้อม โดยจะสนับสนุนวิทยากรให้ความรู้ วัสดุอุปกรณ์ และงบประมาณในการจัดกิจกรรม พลังงานจังหวัดน่าน ได้มาให้ความรู้เรื่องขยะ และจัดนิทรรศการในงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ และนางสายสุนีรักษาผล วิทยากรมาให้ความรู้กับนักเรียน เรื่องไม้ประดับฟอกอากาศ ได้รับเครื่องดักฝุ่นจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ส่วนที่ สี่ การดำเนินกิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะโดยใช้หลัก สาม อาร์ เอส โรงเรียนราชานุบาลได้ดำเนินกิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะโดยใช้หลัก สาม อาร์ เอส ดังนี้ อาร์ หนึ่ง คือ Reduce การลดการใช้ ครูและนักเรียนลดการใช้แก้วน้ำพลาสติก โดยใช้แก้วน้ำเยติกแทน นักเรียนใช้แก้วน้ำอลูมิเนียมแปรงฟัน และใช้ตักน้ำดื่ม ผู้ประกอบอาหารให้นักเรียนรับประทานอาหารโดยใส่ถาดอาหาร และมีคณะกรรมการสภานักเรียนดูแลทานให้หมด ไม่ใช้โฟมใส่อาหาร นักเรียนคณะครู ในโรงเรียนใช้ถุงผ้าใส่ของใช้และอุปกรณ์ต่างๆมาโรงเรียน อาร์ สอง คือ Reuse การใช้ซ้ำ ครูผู้สอนได้แจ้งให้นักเรียนในห้องทราบ หากดื่มน้ำจากขวดแล้ว ให้รวบรวมเก็บไว้ในห้อง นำไปจำหน่ายที่ธนาคารขยะของโรงเรียน และครูผู้สอนวิชาวิทยาศาสตร์ ได้นำขวดน้ำดื่มพลาสติก มาใช้ปลูกต้นไม้ในการทดลองวิทยาศาสตร์ จัดประกวดการแต่งชุดรีไซเคิลลดโลกร้อน ในงานวันวิทยาศาสตร์ นักเรียนจัดทำโครงงานวิทยาศาสตร์ประกวดการแข่งขัน ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนประเภทสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ อาร์ สาม คือ รีไซเคิล การนำวัสดุที่ใช้แล้วมาผ่านกระบวนการผลิตใหม่ ใช้กระดาษสองหน้าในการทำงาน นักเรียนคัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถัง เพื่อลดปริมาณ ลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะ กิจกรรมการเรียนการสอนเรื่องการผสมกันของวัสดุ นักเรียนจัดทำเปเปอร์มาเช่ โดยนำกระดาษเหลือใช้มาผลิตใหม่ รับบริจาคโทรศัพท์ที่ชำรุด เพื่อนำไปแลกเป็นหนังสือให้กับนักเรียน ส่วนที่ ห้า ผลสำเร็จและความยั่งยืนของโรงเรียนในการดำเนินงาน โรงเรียนสวย ภูมิทัศน์สดใส ลดใช้พลังงาน จัดการขยะและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม รางวัลระดับประเทศ โรงเรียนคาร์บอนต่ำ ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่บ้านนักเรียน ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลนำเสนอนิทรรศการต่อยอดโครงการ Green School Camp ค่ายห้องเรียนสีเขียวรักพลังงานระดับภูมิภาค จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย รางวัลการนำเสนอนิทรรศการต่อยอดโครงการ Best Practice โครงการ Green School Camp ค่ายห้องเรียนสีเขียวรักพลังงานระดับประเทศ รางวัลระดับประเทศ โรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชน ลดการใช้พลังงานไฟฟ้าที่บ้านนักเรียน จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย รางวัลระดับเหรียญเงิน รองชนะเลิศอันดับที่สอง ในการประกวดแข่งขันกิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ หกสิบเจ็ด รางวัลระดับเหรียญเงิน ในการประกวดแข่งขันกิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมนักเรียน วิชาการ และเทคโนโลยีของนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ หกสิบแปด รางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ในการประกวดแข่งขันกิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ หกสิบเก้า การนำเสนอนิทรรศการต่อยอดโครงการ Green School Camp ค่ายห้องเรียนสีเขียวรักพลังงานระดับภูมิภาค ได้รับการคัดเลือกในการนำเสนอนิทรรศการต่อยอดโครงการ Best Practice Reverse ระดับประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ครูหัวใจรักพลังงาน ครูต้นแบบด้านการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม รางวัล เอ็ม โอ อี Award สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ระดับดีเด่น ส่วนที่ หก การดำเนินงานโรงเรียนสวย ภูมิทัศน์สดใส ลดใช้พลังงาน จัดการขยะ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการขยะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนราชานุบาลมีแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดังนี้ หนึ่ง ฐานการเรียนรู้ห้องเรียนสีเขียว การใช้พลังงานอย่างรู้ค่า ลดคาร์บอนต่ำ เรียนรู้การประหยัดพลังงาน การใช้พลังงานทดแทน และการรณรงค์ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการประหยัดพลังงานภายในสถานศึกษา การเรียนรู้การนำกล่องนม และขวดน้ำพลาสติก มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อสิ่งแวดล้อม และการให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ ฐานการเรียนรู้ห้องเรียนสีเขียว ปลูกฝังให้นักเรียนทุกระดับชั้น ได้เรียนรู้การอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม โดยเริ่มจากตัวนักเรียน เกิดความตระหนัก เห็นคุณค่าของการประหยัดพลังงาน และการดูแลสิ่งแวดล้อม จึงมีจิตสำนึกที่ดีต่อส่วนรวม โดยนำวิธีการปฏิบัติการใช้พลังงานทุกชนิดในโรงเรียนอย่างถูกวิธี เพื่อส่งเสริม ลดใช้พลังงาน หรือใช้พลังงานอย่างประหยัดและคุ้มค่า กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลัก สาม อาร์ การนำวิถีตามธรรมชาติ ลดการใช้ การทิ้งปริมาณขยะ เป็นเครือข่ายให้เกิดการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่าและเกิดความยั่งยืน ส่งผลให้นักเรียนและครอบครัวของนักเรียน มีแนวทางในการปฏิบัติ เพื่อลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้ รู้จักวิธีการประหยัด อดออม ดำเนินชีวิตอยู่อย่างพอเพียง ตามแนวพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า สอง ฐานไม้ประดับฟอกอากาศ โรงเรียนได้จัดแหล่งเรียนรู้ให้นักเรียนได้เรียนรู้ และสัมผัสกับไม้ประดับฟอกอากาศ ได้เชิญวิทยากรมาให้ความรู้กับนักเรียน และผู้ปกครองยังได้นำต้นไม้ฟอกอากาศที่มีอยู่ในบ้านของนักเรียน มาปลูกที่โรงเรียน ทำให้มีไม้ประดับฟอกอากาศจำนวนมากขึ้น
จากการที่หนูได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนเรื่องไม้ฟอกอากาศ ทำให้หนูรู้จักไม้ฟอกอากาศหลายชนิด รู้วิธีการดูแลรักษาไม้ฟอกอากาศ ไม้ฟอกอากาศบางต้นหายากและมีราคาแพงมาก จะดูแลต้นไม้ฟอกอากาศจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
สาม ฐานธนาคารขยะ โรงเรียนได้จัดตั้งธนาคารขยะ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน ดำเนินงานรับซื้อกระดาษ เอ สี่ กล่องใส่นม ขวดน้ำพลาสติก และขยะอื่นๆในโรงเรียน โดยคณะกรรมการสภานักเรียน แล้วนำไปจำหน่ายให้แม่ค้า ได้เชิญวิทยากรที่มีความรู้เกี่ยวกับขยะ มาให้ความรู้กับนักเรียน และได้จัดตั้งขยะตามอาคารเรียน เพื่อให้นักเรียนคัดแยกขยะก่อนทิ้งลงถังได้ถูกต้อง จากการดำเนินงานโรงเรียนสวย ภูมิทัศน์สดใส ลดใช้พลังงาน จัดการขยะ และอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ครอบคลุมทั้ง หก ประเด็น เป็นที่ประจักษ์ เกิดผลสำเร็จและยั่งยืน ทำให้โรงเรียนราชานุบาลได้รับการยอมรับจากบุคคลและหน่วยงานภายนอก